สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกครั้งนี้นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกลยุทธ์การเก็บข้อมูลของ Temu ค่ะ หลายคนมองว่านี่แหละคือหัวใจสำคัญเลยที่ทำให้แอปนี้โตเร็วมากๆ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันบอกว่ามันไม่ใช่แค่เก็บว่าใครซื้ออะไรไปนะคะ เป้าหมายวันนี้คืออยากทำความเข้าใจค่ะว่า Temu เขาสร้างภาพจำลองพฤติกรรมลูกค้าได้ละเอียดขนาดนั้นได้ยังไง อะไรอยู่เบื้องหลังสิ่งที่เรียกว่าการรวบรวมข้อมูลอย่างครอบคลุมค่ะเนี่ย
ใช่เลยครับ คือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ ของ Temu เนี่ย อาจจะไม่ใช่แค่ว่าเขาดูยอดขายสุดท้ายนะครับ แต่เขามองไปที่ทุกอย่างทุกการกระทำบนแพลตฟอร์มเลย เพื่อจะเข้าใจว่าจริง ๆ แล้วลูกค้าต้องการอะไรกันแน่ หรือบางทีอาจจะเป็นความต้องการที่ตัวลูกค้าเองก็ยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำครับ อันนี้แหละครับคือแกนหลักของกลยุทธ์ที่ใช้ข้อมูลขับเคลื่อนจริง ๆ
โอเคค่ะ งั้นเรามาลองแกะดูกันทีละส่วนนะคะ เริ่มจากส่วนแรกที่สำคัญมาก ๆ เลย คือการติดตามพฤติกรรมบนแพลตฟอร์ม อันนี้น่าจะเป็นด่านแรกเลยไหมคะ
ถูกต้องครับ ด่านแรกสุดเลยคือพื้นฐานเลย คือพื้นเขาจะบันทึกข้อมูลการคลิกหรือ click stream ครับ ดูว่าคลิกสินค้าตัวไหน เข้าไปดู ใช้เวลาดูนานแค่ไหนเส้นทางที่ใช้ในแอปหรือบนเว็บเป็นยังไง แล้วก็พวกข้อมูลการค้นหา search queries อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันครับ เพราะคำที่คนค้นหามันสะท้อนความสนใจตอนนั้นเลย แล้วก็อาจจะบอกเทรนด์ใหม่ๆได้ด้วย
อ๋อค่ะ แล้วพวกการมีส่วนร่วมล่ะคะ engagement อย่างการกดไลค์แชร์หรือว่าเพิ่มของใน wish list อ่านรีวิว พวกนี้มันบอกอะไรได้มากกว่าแค่สนใจเฉยๆ หรือเปล่าคะ
บอกได้เยอะเลยครับ engagement เนี่ยมันวัดความผูกพันความสนใจที่มันลึกกว่าแค่คลิกผ่านๆ แต่ถ้ามองลึกลงไปในการวิเคราะห์ click stream จริง ๆ จังๆ นะครับ มันอาจจะไม่ได้ดูแค่ว่าคลิกอะไร แต่รวมไปถึงแบบว่าความเร็วที่เราเลื่อนดูสินค้า หรือความลังเลก่อนจะกดคลิกอะไรบางอย่าง พฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ micro behavior พวกนี้แหละครับ ที่ช่วยสร้างโปรไฟล์ทางจิตวิทยาที่มันละเอียดกว่าแค่ดูประวัติการซื้ออย่างเดียว
โอ้แสดงว่าไม่ใช่แค่เก็บข้อมูลดิบๆ จะเป็นการวิเคราะห์พฤติกรรมที่ละเอียดมากๆ เลยเพื่อให้เห็นภาพความต้องการชัดขึ้น
แม่นยำครับ ผลจากการวิเคราะห์พฤติกรรมพวกนี้แหละครับทำให้Temu เขาสามารถคาดการณ์ได้ค่อนข้างแม่นเลยว่า สินค้าแบบไหนน่าจะฮิต หรือลูกค้ากลุ่มไหนแนวโน้มจะสนใจอะไรเป็นพิเศษ โดยที่ไม่ต้องรอให้เกิดการซื้อจริงก่อนด้วยซ้ำครับ
น่าสนใจมากค่ะ ทีนี้พอเข้าใจความสนใจจากการเข้าชมแล้ว การเชื่อมข้อมูลกับการซื้อขายจริง หรือข้อมูลการทำธุรกรรม ก็น่าจะเป็นขั้นตอนต่อไปที่สำคัญเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะข้อมูลที่น่าสนใจอย่างของในตะกร้าที่ไม่ได้ซื้อ หรือ cart abandonment อันเนี้ยมันบอกอะไรเราได้บ้างคะ นอกจากว่าเออลูกค้าเปลี่ยนใจ
โอ้โห Cart Abandonment นี่ เป็นเหมือนขุมทรัพย์ข้อมูลเลยครับ ระบบที่ซับซ้อนหน่อย เขาไม่ได้มองแค่ว่า เออ มีการทิ้งตะกร้านะ แต่เขาอาจจะวิเคราะห์ไปถึงว่าทำไมถึงทิ้งตะกร้า เช่น ลูกค้าอาจจะลบของชิ้นหนึ่งออกไป หลังจากเห็นค่าส่งหรือเปล่า หรืออาจจะมีการแบบว่ากดไปเทียบราคาสินค้าชิ้นนั้นกับแอปอื่นก่อน แล้วค่อยกลับมากดยกเลิก การที่รู้สาเหตุพวกนี้ครับทำให้Temuเขาออกมาตรการแก้ได้ตรงจุดเลย เช่น เสนอส่วนลดค่าส่งให้ไหม หรือปรับราคาสินค้าบางตัวเพื่อกระตุ้นหน่อย
อ๋อค่ะ แล้วในส่วนของประวัติการซื้อหรือ purchase history ล่ะคะ นอกเหนือจะช่วยแนะนำของคล้ายๆกันในการซื้อครั้งหน้าแล้ว มันมีประโยชน์มุมอื่นอีกไหมคะ
มีแน่นอนครับ ประวัติการซื้อเนี่ยช่วยให้เข้าใจพฤติกรรมการซื้อซ้ำของลูกค้าแต่ละคนได้เลย ช่วยคาดการณ์ยอดการซื้อครั้งต่อไปได้ด้วย purchase cycle แล้วที่สำคัญคือทำให้การปรับแต่งประสบการณ์ หรือ personalization นะครับ ทั้งบนหน้าแอปเองหรือการตลาดที่ส่งออกไป มันแม่นยำ มันตรงใจลูกค้ามากขึ้น การเอาข้อมูล transactional ทั้งที่ซื้อสำเร็จ และที่เกือบจะสำเร็จมาหลอมรวมกันเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้เห็นภาพลูกค้าครบวงจรขึ้นมาก ๆ
เข้าใจแล้วค่ะ ส่วนสุดท้ายค่ะ คือเรื่องการใช้ข้อมูลเชิงภูมิศาสตร์และประชากร พวกข้อมูลพื้นฐานอย่างที่อยู่ประเทศ ภาษาพวกเนี้ยค่ะ ดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาที่แพลตฟอร์มไหน ๆ ก็เก็บกัน แต่มันมีความพิเศษยังไงในเคสของ Temu ล่ะคะ
ความพิเศษอาจจะอยู่ที่ความเร็วแล้วก็สเกลในการเอาไปใช้ประโยชน์ครับ แน่นอนว่าข้อมูลพวกนี้ใช้ทำ localization คือปรับเนื้อหา โปรโมชั่น แคมเปญให้เข้ากับแต่ละท้องถิ่นอยู่แล้ว แต่จุดที่ผมว่ามันทรงพลังจริง ๆ คือการเชื่อมข้อมูลนี้เข้ากับระบบโลจิสติกและก็ supply chain อย่างใกล้ชิดเลยครับทำให้Temuสามารถวางแผนการส่งของ จัดการสต็อกสินค้าในแต่ละภูมิภาคได้แบบว่ามีประสิทธิภาพมหาศาล ซึ่งอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับ ที่ทำให้เขาขยายเข้าตลาดใหม่ๆ ทั่วโลกได้เร็วขนาดนี้
เหมือนกับว่าข้อมูลส่วนนี้เป็นกุญแจสำคัญ ที่ทำให้Temuปรับตัวแล้วก็ขยายสเกลได้เร็วมากๆ ในตลาดที่หลากหลายต่างกันสุดๆ ได้
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือความสามารถในการปรับตัวและขยายธุรกิจ หรือ scalability ที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลจริง ๆ ครับทำให้เข้าใจความต้องการพฤติกรรมลูกค้าในตลาดใหม่ได้เร็ว แล้วก็วางแผนการทำงานได้แม่นยำตั้งแต่เริ่มเลย แต่ถ้าจะให้สรุปนะครับ สิ่งที่ผมว่ามันน่าทึ่งที่สุด แล้วอาจจะเป็นเคล็ดลับความสำเร็จจริง ๆ เลยก็ได้ คือการที่Temuเขาไม่ได้มองข้อมูลแต่ละอย่างแยกกัน แต่มีความสามารถในการหลอมรวม หรือฟิวส์ข้อมูลทั้งหมดเข้าด้วยกันครับ แบบต่อเนื่องเป็นระบบเลย ตั้งแต่คลิกดูของครั้งแรก ความลังเลในตะกร้า ประวัติการซื้อ ไปจนถึงรายละเอียดที่อยู่ภาษาที่ใช้ในการส่งของ มันสร้างความเข้าใจลูกค้าแบบ 360 องศาที่อัปเดตตลอดเวลาจริง ๆ ซึ่งอันนี้แหละครับ กลายเป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อนหลักที่ทรงพลังมาก ๆ ของธุรกิจเขา
ค่ะ การหลอมรวมข้อมูลที่หลากหลาย แล้วก็วิเคราะห์ละเอียดแบบเรียลไทม์นี่เอง ที่สร้างความได้เปรียบมหาศาลเลยนะคะ ซึ่งจากทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ มันก็ชวนให้คิดต่อนะคะว่า พอมองไปข้างหน้าเนี่ย เมื่อการเก็บข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลมันทำได้ละเอียดลึกซึ้งขนาดนี้ กับพฤติกรรมการซื้อของแล้ว ก้าวต่อไปของประสบการณ์เฉพาะบุคคลหรือ personalized experience ในโลกออนไลน์ที่อาจจะไปไกลกว่าแค่เรื่องซื้อขายของแล้ว มันจะมีหน้าตาเป็นยังไงได้อีกบ้างในอนาคตคะเนี่ย